ออกเรือไปไม่นานก็เจอแผงเลี้ยงหอยนางรมกลางทะเลอยู่เต็มไปหมด เพราะพื้นที่บริเวณหมู่ 3 ของชุมชนบ้านสลัก ตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ได้เปรียบตรงที่น้ำไม่จืดและไม่เค็ม ทำให้เหมาะกับการเลี้ยงหอยนางรม ซึ่งชาวประมงย่านนี้ยึดเป็นอาชีพหลักมาตั้งแต่อดีต จนได้ชื่อว่าเป็นแหล่งเลี้ยงหอยนางรมของจังหวัดตราด แรกเริ่มชาวบ้านจะหาจับหอยนางรมกันตามรากโกงกางและโขดหินธรรมชาติ และเปลี่ยนมาเป็นการทำโขหอย ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายแท่งปูนซีเมนต์วางอยู่ติดกับพื้นดินพื้นทะเล จนปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงแบบแผงและแบบแพ เพราะสะดวกและได้ผลผลิตดีกว่า โดยมีความต่างกันเล็กน้อย คือแบบแพจะสามารถลอยขึ้นลงตามระดับน้ำได้ ทำให้หอยนางรมมีโอกาสได้รับอาหารที่มากกว่า แต่ก็จะต้องลงทุนสูงตามไปด้วย ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังนิยมการเลี้ยงแบบแผง หอยนางรมจะเริ่มเก็บได้หลังจากเลี้ยงไปประมาณ 1 ปี ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่าจะกินอร่อยที่สุด คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม เพราะย้อนไปในช่วงปลายปีจะมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำ ทำให้มีแพลงก์ตอนอยู่เยอะ เป็นอาหารชั้นดีให้หอยนางรมได้กินและเจริญเติบโต โดยวิธีเก็บก็ไม่ยาก สามารถใช้มีดตัดเชือกแล้วดึงหอยนางรมขึ้นมาได้เลย แต่ด้วยความที่ในหนึ่งแผงจะมีหอยนางรมอยู่เยอะมาก ไม่สามารถเก็บได้หมดภายในวันเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเก็บบริเวณรอบนอกก่อน เพื่อให้หอยนางรมที่อยู่ด้านในได้กินแพลงก์ตอนต่ออีกสักระยะ จะได้มีขนาดใหญ่ตามที่ชาวประมงต้องการ
แบบแผงคือหอยจะอยู่ในระดับนี้เท่านั้น ถ้าน้ำแห้งเต็มที่ เขาก็ไม่โดนน้ำนะครับ หอยมันก็จะลอยๆอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะครับ
ลอยๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็มันถามว่ามันไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันก็สามารถอยู่ของเขาได้เพราะน้ำมันขึ้นมันลงของมันอยู่ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเลยก็อย่างที่ว่าแหละครับ คือ มันต้องเลี้ยงด้วยแพนะครับ แพมันก็มีโอกาสกินน้ำตลอดแต่ว่าการเลี้ยงแบบแพเนี่ย มันจะต้องลงทุนสูง เนื่องจากว่า เราต้องซื้อถัง200 ลิตรที่เราเห็นเนาะที่จะทำให้มันลอยตลอดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันก็ต้องลงทุนไม้ลงทุนทุกอย่างเลยนะครับ แต่แบบเนี้ยมันสามารถ เขาเรียกอะไรมันสามารถปรับเปลี่ยนหรือซ่อมแซมได้ เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นลำอะไรประมาณเนี้ย
เมื่อเก็บและล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการแกะเนื้อ โดยส่วนใหญ่หอยนางรม 100 กิโลกรัม จะแกะเนื้อออกมาได้ประมาณ 10 กิโลกรัม กินสดๆก็อร่อย แต่ที่ชุมชนบ้านสลักยังนำหอยนางรมมาทำอาหารได้อีกหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือเมนูโบราณหากินยาก หอยนางรมกวน โดยนำแป้งข้าวเจ้ามากวนกับกะทิ ไข่ไก่ และเครื่องพริกแกง ก่อนตามด้วยหอยนางรม แล้วกวนให้เนื้อเหนียวเข้ากัน ก็จะได้หอยนางรมกวนรสเผ็ดหวานที่คนบ้านสลักคุ้นเคยกันดี
เนี่ยแหละค่ะหน้าตาของหอยนางรมกวนเมนูโบราณของที่บ้านสลักค่ะ ซึ่งถ้าไปหากินที่อื่นหรือไปตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยหากินไม่ได้นะคะ ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมคะแม่
ใช่
ซึ่งนอกจากทำกินกันในครอบครัวแล้วนะคะ ก็ยังเป็นอาหารในงานบุญด้วย เรียกว่าเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ของคนที่นี่เลยละค่ะ มันคล้ายๆห่อหมกนะคะแม่
ใช่ คล้ายๆกัน
รสชาติก็คล้ายๆกัน
ก็มีงานเขาก็กวนหอย ถวายพระมั่งอะไรมั่งกวนกินกันอันนี้ แต่งานบุญตามหมู่บ้านเนี่ย 3-4 หมู่บ้านเนี่ยกระโสมมีอยู่4หมู่บ้านเนี่ยก็จะมี แต่โดยมากจะมีหมู่3เนี่ยจะเยอะจะกวนทำ หลายอย่างก็มีเนี่ยกูหอยกวนมีเอามาต้มทีละไหมก่อนๆเนาะเขาก็จะต้มกับวุ้นเส้น โบราณน่ะต้มกับวุ้นเส้น เส้นอีนี่เส้นอีนี่เลย เส้นวุ้นน่ะ เอามาต้ม เป็นทำเป็นต้มจืดอย่างเงี้ย แล้วก็มีแกงส้มใบมะขามแล้วก็มาทอดไข่ หลายอย่างอยู่
ความนิยมและความต้องการหอยนางรมในท้องตลาดทำให้ปัจจุบันมีจำนวนชาวประมงเลี้ยงหอยนางรมเพิ่มขึ้น หากก็มีผลกระทบตามมา เพราะเมื่อเลี้ยงกันเยอะทำให้แพลงก์ตอนที่เป็นอาหารของหอยนางรมน้อยลง บวกกับพื้นที่ใกล้เคียงมีการใช้สารพิษในการเกษตรมากขึ้นทำให้แพลงก์ตอนตาย ช่วงหลังมานี้จึงต้องมีการจัดระเบียบและจำกัดการเลี้ยง เพื่อให้หอยนางรมของที่บ้านสลักยังมีคุณภาพดีและอยู่คู่ท้องทะเลตราดต่อไป วันนี้ตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน